นี่คือตอนแรกค่ะมันใส่ปีกนก ใส่ปีกนกทีนี้มันดึงแรง มันก็เลยเป็นเหมือนแผลพุพองขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นพอมันแตกมันก็เลยเป็นแผลวงกว้างออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณแค่1อาทิตย์เองนะคะ มีแผลพุพองแล้วก็กลายเป็นรูอักเสบขึ้นมานะคะ ถ้าสมมุติว่าปล่อยให้มันนานขึ้นนะคะ อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกุ้งค่ะ ตอนนี้มันมีปัญหาตรงมันเป็นแผลที่หน้าอกอะทั้งสองข้าง คือตอนแรกค่ะมันใส่ปีกนก ใส่ปีกนกทีนี้มันดึงแรง มันก็เลยเป็นเหมือนแผลพุพองขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นพอมันแตก มันก็เลยเป็นแผลวงกว้างออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เสริมมาประมาณ 4-5 ปีค่ะ ช่วงที่เป็นนะคะ มันจะรู้สึกเหมือนแสบร้อน แล้วก็รู้สึกเหมือนคนเอามีดมากรีดอะค่ะ จากสรีระที่เราต้องยืนตรงอะค่ะ เราต้องก้มตัวลงเพื่อไม่ให้มันตึงเกินไป เพราะถ้าตึงเกินไปมันก็จะเจ็บ ประมาณแค่1อาทิตย์เองนะคะ มีแผลพุพองแล้วก็กลายเป็นรูอักเสบขึ้นมานะคะ ที่เป็นรูเป็น1ข้างค่ะ แล้วเมื่อกี้ปรึกษาคุณหมอ คุณหมอว่าอาจจะเกิดขึ้นอีกข้างหนึ่ง เป็นเพราะว่าซิลิโคนเสื่อมสภาพด้วยค่ะ ตอนแรกส่งรูปมาก่อนนะคะ คิดว่ามันคงไม่เป็นอะไร แต่ทีนี้คือคุณหมอเขาก็บอกว่าต้องบินมาด่วน ก็คือส่งรูปไปเมื่อวานวันนี้คือต้องบินมาแก้ด่วน ถ้าสมมุติว่าปล่อยให้มันนานขึ้นนะคะ อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดได้ค่ะ คุณหมอบอกว่าซิลิโคนมันเกิดการพับทำให้มันแหลมขึ้นนะคะ ตรงที่เป็นเนื้อของเราอะค่ะ เกิดการอักเสบค่ะ สมมุติว่าเราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะลามไปทั้งสองข้างอะค่ะ ไว้ใจมากค่ะ เพราะว่าดูจากรีวิวแล้วก็ดูที่ศึกษามาค่ะ คุณหมอมีความเชี่ยวชาญมากค่ะ ในเรื่องการแก้ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คืออยากฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับสาวๆอะค่ะที่คิดจะเสริมหน้าอกดูศึกษาแพทย์ที่จะมาทำให้เราศึกษาข้อมูลดีๆค่ะ ไม่ใช่ดูตามรีวิวตามเพื่อนชวนอะไรอย่างเงี้ยต้องดูที่คุณหมอจบจากเฉพาะด้านจริงๆอะค่ะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาทีหลัง เรื่องขนาดซิลิโคนอยากให้เลือกให้เหมาะสมกับสรีระตัวเอง เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในอนาคตทีหลังอะค่ะ